สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามาดูเรื่องราวข่าวสารของวงการฟุตบอลไทยว่ามีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ก่อนรับชมข่าวสารอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดเนื้อหาและเรื่องราวต่อไป มาโน่ โพลกิ้ง กุนซือทีมชาติไทยได้รับสัญญาฉบับใหม่จากสมาคมฟุตบอลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เป็นสัญญาที่สั้นที่สุดที่เคยมีมา หลังจาก สองสาม วันที่ผ่านมากลายเป็นประเด็นข่าวใหญ่ว่าทีมมหาเศรษฐีจากลีกเวียดนามจะคว้าตัวมาโน่ โพลกิ้ง กุนซือทีมชาติไทยไปร่วมทัพ ล่าสุดมีรายงานว่ามาโน่ โพลกิ้ง กุนซือทีมชาติไทยได้รับสัญญาฉบับใหม่จากทางสมาคมฟุตบอลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เป็นสัญญาที่สั้นที่สุดในประวัติศาสตร์ที่เคยมีมา โดยทางสมาคมฟุตบอลได้ต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับมาโน่ โพลกิ้งไปอีกสามเดือน โดยสัญญาของมาโน่ โพลกิ้ง กุนซือทีมชาติไทยจะหมดลงภายในเดือนธันวาคม โดยทางสมาคมได้ยืดสัญญาให้กับมาโน่ โพลกิ้งไปอีกสามเดือน เพื่อให้มาโน่ โพลกิ้งได้พิสูจน์ตัวเองในฟุตบอลรายการเอเชียคัพ สองพันยี่สิบสาม ที่กาตาร์ สำหรับมาโน่ โพลกิ้งได้จารึกว่าเป็นกุนซือต่างชาติคนที่สองต่อจากปีเตอร์วิทที่พาทีมชาติไทยคว้าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ อาเซียนคัพได้ถึงสองสมัย หลังจากที่สมาคมฟุตบอลได้ต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับมาโน่ โพลกิ้งไปอีกสามเดือน และคาดว่าหลังจากนี้ทางสมาคมฟุตบอลจะตัดสินอนาคตของมาโน่ โพลกิ้งอีกครั้ง สำหรับโปรแกรมถัดไปของทีมชาติไทยชุดใหญ่ฟีฟ่าเดย์ในเดือนมิถุนา โดยมาโน่ โพลกิ้งจะพาลูกทีมบินไปอุ่นเครื่องกับทีมไต้หวันในวันที่ สิบหก มิถุนา และวันที่ สิบเก้า มิถุนาจะพบกับทีมชาติฮ่องกง ส่วนตัวแล้วเชื่อว่าหากมาโน่ โพลกิ้งไม่สามารถพาทีมเอาชนะไต้หวันและฮ่องกงได้ เชื่อว่ามาโน่ โพลกิ้งไม่น่าจะได้ไปต่อ และเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไง เรามาดูผลการจับสลากฟุตบอลเยาวชนชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีที่ประเทศอาร์เจนตินาหลังจากที่อินโดนีเซียพวกเขาโดนตัดสิทธิ์ในการเป็นเจ้าภาพ กลุ่ม เอ ประกอบด้วยอาร์เจนตินาเจ้าภาพ อุซเบกิสถาน กัวเตมาลา และนิวซีแลนด์ กลุ่ม บี สหรัฐอเมริกา เอกวาดอร์ ฟิจิ และสโลวาเกีย กลุ่ม ซี เซเนกัล ญี่ปุ่น อิสราเอล และโคลัมเบีย กลุ่ม ดี อิตาลี บราซิล ไนจีเรีย และโดมินิกัน กลุ่ม อี อุรุกวัย อิรัก อังกฤษ และตูนิเซีย และกลุ่ม เอฟ ฝรั่งเศส เกาหลีใต้ แกมเบีย และฮอนดูรัส สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ